รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับผมกุลกิติคุณตันสุหัสทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงคุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับ วันนี้ผมและทีมงานเดินทางมาแถวแถวถนนลาดพร้าววังหินครับเพื่อมาตามหาคุณป้าท่านหนึ่งที่ขายขนมเบื้องโบราณอยู่แถวๆนี้ครับคุณป้าท่านนี้นะครับนิ้วมือข้างขวาเนี่ยพิการทั้ง5นิ้วเลยนะครับและแถมตัวเองก็ยังเป็นโรคลมชักด้วยแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นคุณป้าก็ใจสู้ครับใช้มือข้างที่พิการเนี่ยพยายามทำขนมเบื้องขายเพื่อนำเงินเนี่ยมาดูแลตัวเองและก็คุณแม่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ครับขนมเบื้องของคุณป้านะครับเป็นสูตรโบราณโบราณมากเลยนะครับโบราณขนาดที่ว่าได้สูตรมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าเลยนะครับก่อนคุณป้าจะออกมาขายของในแต่ละวันเนี่ยก็ต้องดูแลคุณแม่ให้เรียบร้อยก่อนคุณป้ามีพี่น้องนะครับแต่ว่าพี่น้องเนี่ยก็ไม่เคยมาดูแลมาช่วยเหลือเลยครับปล่อยให้คุณป้าเนี่ยต้องดูแลคุณแม่อยู่เพียงลำพังแต่คุณป้าก็แม่คนเดียวใครไม่สนใจไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณป้าดูแลท่านเองได้ครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของป้าอ้อยแม่ค้าขนมเบื้องโบราณคุณมัณฑนานิ่มนวลอายุ 62 ปีได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านขนมเบื้องโบราณป้าอ้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมกุลนะครับจากรายการขอเพียงแค่เขียนมาที่นัดกันไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กำลังทำขนมอยู่เลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ขอเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ อันนี้ มันเป็นขนมเบื้องอะไรครับเนี่ยผมเห็นแล้วหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเลย
ขนมเบื้องโบราณค่ะ
ขนมเบื้องโบราณมันเป็นยังไงครับผมเคยเห็นแต่ขนมเบื้องปกติที่ผมกินนะครีมอยู่ข้างในแล้วก็มีไส้
สูตรปู่ย่าตายายเขาทำมาอย่างนี้นะคะ แป้งก็แป้งถั่ว ถั่วทอง แล้วมาบด มันจะกรอบทนกว่าแป้งที่เขาขายทั่วไป คือกรอบเป็นชั่วโมง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงค่ะ ถ้ามันไม่กรอบนะ มันนิ่ม มันก็สามารถที่จะเอาไปอุ่นได้
ใช่ใช่ใช่
อุ่นให้มันกรอบ ให้มันร้อนแล้วไปวางสักเดี๋ยวหนึ่งให้มันเย็นแล้วมันก็กรอบเหมือนเดิม
โอ้ยอันนี้เจ๋งเลย
แล้ วนี่มันจะเป็นไข่แดงทาด้วย ไข่แดงกับน้ำตาลมะพร้าวทา มันไม่ใช่ไอ้ที่ฟูๆอย่างที่คุณเห็นไม่ใช่ครีมด้วย แต่ของเราเนี่ยใครทานแล้วบอกเออ กินแล้วมันเต็มปากเต็มคำดีใช่
มีอะไรต่างอีกไหมครับ
มีที่ใส่ลูกพลับแห้งโลหนึ่ง250เราก็ใส่
ของดีมากมายอย่างเงี้ยราคาชิ้นละเท่าไหร่ครับ
15 บาท
15 บาท15 บาทนี่ถือว่าแพงไหมครับ
บางคนก็ว่าแพงบางคนก็กินแล้วเขาบอกมันไม่แพงหรอกคุ้มก็เราขายเรียกว่าพออยู่ได้เราไม่เสียค่าเช่าเราไม่เสียค่ารถ
ค่าที่ไม่เสียด้วยเหรอครับ
ไม่เสียบริษัทเขาเห็นใจเราเขาให้ตั้งฟรี
บริษัทข้างหลังนี้ Event Mania นี่ใช่ไหมฮะใจดีมากครับ ที่ว่า15 บาทเนี่ยบางคนบอกแพงบางคนบอกไม่แพงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมขอพิสูจน์ขอลองชิมดูหน่อยครับบอกว่ามี2ไส้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หวานกับเค็ม
ค่ะ
ผมขออย่างละหนึ่งเลยครับไส้หวานกับไส้เค็มเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ผมขอไส้หวานก่อนเลยแล้วกันผมชอบไส้หวาน
ไส้เค็มก่อนสิคะ
ทำไมต้องไส้เค็มก่อนครับ
อ้าวจะได้รู้ว่าไส้เค็มอร่อยจริงหรือเปล่า
<laughs> แล้วทำไมถึงไม่ไส้หวานก่อนล่ะครับ
อ้าวไส้หวานฝอยทองไงมันก็อร่อยอยู่แล้ว
ยังไงก็อร่อยอยู่แล้วได้ฮะไส้เค็มนี้ไส้เค็มทำจากอะไรครับไส้
กุ้งสดพริกไทยรากผักชีต้องชิมไส้เค็มก่อนถ้าไส้เค็มไม่อร่อยเดี๋ยวจะคืนไส้หวานให้ป้าบอกลูกค้าทุกคน
กุ้งสด เค็มก่อนลองเค็มก่อนนะไม่อร่อยเดี๋ยวเอาไส้หวานแถมให้เลย
ป้าบอกลูกค้าทุกคนอย่างนี้แล้วเป็นยังไงไส้เค็ม
ผมกินขนมเบื้องมาเนี่ยผมไม่เคยกินแบบโบราณเลยผมรู้สึกว่ามันแน่นตอนที่กัดเข้าไปอ่ะ
เต็มปากเต็มคำใช่ไหม
เต็มปากเต็มคำแทบจะเป็นขนมโตเกียวอยู่แล้วฮะมีมันหอมใช่แล้วก็ไส้เค็มของคุณป้าเนี่ยมันไม่ได้เค็มแบบ
รสจัด มันไม่ใช่เค็มมันคนโบราณเขาเรียกไส้คาวอร่อย
ใช่มันไม่ได้เค็มแบบว่าเค็มจนเรารู้สึกแบบอยากดื่มน้ำตามทันทีอะไรเงี้ย
มันเค็ม แบบ ไม่ อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นใช่มัน กลมกล่อมดีนะครับขอลองไส้หวานอีกคำหนึ่ง ไส้หวานอ่ะ ที่บอกว่ายังไงมันก็อร่อยเพราะมันมีฝอยทอง
อ่า
ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะเป็นแป้งมันนุ่มอ่ะแล้วก็จะว่า มันหักเลยมันก็ไม่ใช่แต่มันก็มีกรอบความกรอบที่พอดีพอดีของมันอ่ะ
กรอบเพราะมันกรอบแล้วมันถั่วด้วย
ใช่ใช่อร่อยครับรู้สึกเลยว่า15 บาทเนี่ยไม่ได้แพงครับเมื่อกี้ผมซื้อ2ชิ้นเนี่ยผมกิน2ชิ้นน่าจะกำลังดีหลังมื้ออาหารเลยเรากินข้าวกินอะไรเสร็จปุ๊บกินอีก2ชิ้นอยู่นานเลยอิ่มนานเลยแบบนี้
อือหือ
คือสำหรับพี่พี่ว่าคุ้มนะ เพราะว่าพี่ได้รสชาติที่พี่ต้องการนะคะ ตรงตามที่อยากจะทานนะคะ เพราะเป็นคนชอบทานแบบที่ไม่มีครีมอยู่แล้ว รสชาติก็อร่อยทั้งแบบเค็มแล้วก็ชนิดหวาน แล้วก็สามารถแบบถ้าทานไม่หมดอะค่ะ สามารถแช่ตู้เย็นได้แล้วก็นำออกมาอุ่นก็ทานได้ ไม่ต้องทิ้ง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดย บริษัท ซีพี รีเทลลิ้งค์ จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
พวกส่วนผสมต่างๆแป้งไส้อะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยคุณป้าทำเองเลยหรือเปล่าครับ
ทำเองค่ะ
เตรียมก่อนจะออกมาจากบ้าน แล้วออกมากี่โมงอะครับ
ก็ประมาณเที่ยงครึ่งมาจัดร้านก็ประมาณ1 ครึ่งชั่วโมง
เริ่มขายบ่ายโมงเลยเหรอครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ทำไมเริ่มขายช้าจังเลยอะครับ
ก็ต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์หาข้าวหายาหาอะไรให้แกให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะออกมา
แล้วนี้ตอนออกมาขายนะครับใครดูแลคุณยายอะครับ
ก็ให้แกทานยาแล้วยานี้ทำให้แกง่วงนอนแกก็หลับไป
แล้วคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
คุณยายอายุ87แล้วค่ะ
87เป็นอัลไซเมอร์ขนาดไหนครับอัลไซเมอร์
จำอะไรได้บางครั้งก็จำไม่ได้บางครั้งก็เรื่องเก่าๆก็เกิดจำได้ขึ้นมาบ้าง
จำไม่ได้ลืมอายุแต่ขายขนมเบื้องพ่อแม่ฉันเป็นคนขายคนแรกอร่อยค่ะของเราโบราณทำแบบสมัยเก่า
แล้วอยู่กันแค่2 คนแม่ลูกเหรอครับ
จ้า
คุณป้ามีพี่น้องด้วยไหมครับ
มี3 คนแต่นี่เป็นคนเล็กสุดท้อง
แล้วคนที่เหลือไปไหนกันหมดครับ
แล้วก็ไปอยู่ของเขา
ต่างคนต่างแยกย้ายไปเลย
ค่ะ
ไม่มีใครกลับมาเลยเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
พี่น้องคุณป้ารู้ไหมครับว่าคุณป้าเนี่ยตอนนี้นิ้วพิการแล้วแล้วต้องดูแลคุณแม่ที่กำลังป่วยอยู่นะ
รู้ก็ช่างเขาเราก็คิดว่าใครทำใครได้เพราะแม่เลี้ยงเรามาได้เราก็ต้องเลี้ยงแม่เราได้เราคนเราไม่สู้แล้วใครจะสู้ไม่สู้ก็ต้องสู้เราก็ต้องคิดอย่างนี้
เก่งมากครับ
เขาดูแลดีทำทุกอย่างก็หาข้าวหาปลารู้ว่าเขาต้องดูแลเราด้วยขายของด้วย เหนื่อยรักมาก ไม่รักลูกก็ไม่รักใคร <laughs>
ก็มีสองคนแม่ลูกอะนะทีนี้แกกับแม่ผูกพันตั้งแต่เด็กๆก็คือขายขนมเบื้องมาด้วยกันตอนที่แม่เขายังเดินได้แต่ตอนนี้แม่ของแกก็อยู่เดินไม่ได้แกก็เลยต้องมาทำแบบนี้เพื่อเลี้ยงแม่กับตัวเองขายดีมั่งขายไม่ดีมั่งแล้วแกก็จะรักแม่แกมากเลยแล้วเวลาไปหาหมอก็ลำบากแท็กซี่เขาก็ไม่ค่อยรับใช่ไหมล่ะคนแก่สองคนคนนึงก็นั่งรถเข็นแกวันแกบอกว่าโอ๊ย2 ทุ่มไม่ได้กลับบ้านนะแกไม่มีแท็กซี่รับกลับลำบากมาก
ขอโทษนะครับผมขอถามเลยนะครับมือของคุณป้าเนี่ยตอนนี้นิ้วข้างขวาเนี่ย ไม่มีแล้วใช่ไหมครับพิการไปเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
คนผ่านไปผ่านมาเห็นนะก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าคุณป้าใส่ถุงมือไว้ใช่ไหมครับผมขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมครับเจ็บไหมครับ
เนี่ยเจ็บดิคะเนี่ยเจ็บด้านเนี่ยเจ็บมาก แล้วมาเรามาจับไอ้นี่ด้วยเจ็บเนี่ย
อ๋อมันก็เข้ามือนี่เองเนาะ
เจ็บมาก
ครับ
เวลาถ้าเรากดเนี่ยแซะแซะขนมเนี่ยเจ็บ
อ๋อใช่ใช่ใช่จับก็ว่าจะเจ็บละแล้วลองออกแรงอีกเนาะ
ออกแรงอีกเจ็บมากขนาดใส่ถุงมือเจ็บนะ
ขอถามเลยได้ไหมครับว่าเกิดจากอะไรครับเนี่ย
เกิดจากเป็นลมชักก็มือจุ่มลงไปเนี่ยจุ่มลงไปในกระทะทอดปาท่องโก๋ เรามายืนซื้อปาท่องโก๋สมัยก่อนเขาขายอยู่ตรงนี้ตอนเช้า
ไปซื้อปลาท่องโก แล้วทีนี้เป็นลมชักขึ้นมา มือล้มแล้วมือไปจุ่มใส่ใน
กระทะน้ำมัน
กระทะปลาท่องโกที่ร้อนๆเลยนะ
ต้องส่งโรงพยาบาลราชวิถี
ส่งโรงพยาบาลแล้วยังไงต่อครับ
ก็ตัดนิ้วหมดเลยแทบจะไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอยากจะกินยาตายแล้วบอกแม่ไม่อยากอยู่แล้ว แม่บอกเองไม่อยู่แล้วแม่จะอยู่กับใครอ่ะ
เราก็เลยฮึดเลย
ก็มาหัดละเลงใหม่อ่ะหัดละเลงใหม่เหมือนกับมือพิการต้องหัด
หัดใช้มือที่ไม่ปกติแล้วเนี่ยทำให้ได้
มาทำให้ได้ ทำให้ได้จนขายได้ก็มีท้อบ้างแต่ว่าก็ต้องสู้วะเพราะเราไม่ทำเราก็ไม่มีอะไรไม่มีอาชีพอาชีพนี้ก็ยังสามารถทำให้พอดูแลแม่ได้มันพอค่าใช้จ่ายก็พออยู่ได้
แกก็สู้นะคะ เพราะว่าแกสู้ด้วยตัวเอง แกช่วยตัวเองไม่ได้เรียกร้องความช่วยเหลือจากใครอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้พอถ้าเกิดเราสามารถช่วยได้เราก็ช่วยมาซื้อช่วยมาอุดหนุน เพื่อให้แกมีกำลังใจต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
คุณป้าเป็นโรคลมชักเป็นโรคประจำตัวเลยแล้วอย่างนี้เนี่ยคุณป้ามาขายมันลำบากไหมครับ
ก็ลำบากแต่ว่าเราก็ต้องทนอ่ะอากาศร้อนก็ไม่ได้เหนื่อยมากไม่ได้เครียดมากไม่ได้อดนอนไม่ได้
อ๋อ นี่แดดร้อนมากเลยนะครับเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิก็ทำยังไงก็ต้องนั่งขายของสิคะเธอลำบากก็ต้องทน
แล้วเคยแบบประมาณว่านั่งขายอยู่ดีลมชักขึ้นเงี้ยมีไหมครับ
มีมุกไปบางทีในตึกเนี่ยเขาก็เอาเข้าไปนอน
คนในตึกเห็น
เขาเอาเข้าไปนอน
แล้วก็พาเราเข้าไปพัก
ที่จัดร้านยังไม่ทันเสร็จเลยเป็นลมแล้วไม่สบายแล้วเหนื่อยมากเลยขนของคนเดียวอะไรคนเดียวเนี่ยแขนข้างซ้ายเนี่ยป้าเนี่ยจุ่มลงไปในกระทะอย่างเงี้ยแล้วนอนฟุบลงไป
แขนซ้ายคุณป้าที่มือเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเกิดจากลมชัก แล้วมือล้มฟุบเข้าไปลงไปในกระทะนี้
นอนฟุบลงไปอย่างนี้เลย
โอ
เนี่ยยาวมานี่เลยแต่เรียกว่าเนื้อหางมือหายไปต้องเอาขาหนีบ
้
มาปะเนื้อตรงนี้โรงพยาบาลรามาก็ทำให้จนเรียกว่านอนไม่ต้องจับเอาขยับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เรื่อยๆทุกวันทุกวันจนเรากระดุกกระดิกได้
แกเป็นคนสู้ชีวิตมากค่ะ และแกเป็นโรคลมชักด้วย นั่งขายของชักเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จะฟุบลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ และป้ากลัวแกจะฟุบเอาหน้าลงในถาดของแกอะแล้วร้อนก็ร้อนมากอะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
คุณป้าครับลงทุนวันหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ลงทุนวันหนึ่ง600ขายได้ประมาณ800-900
กำไรวันหนึ่งก็ประมาณ300ได้อย่างนี้ทุกวันไหมครับ
ไม่หมดทุกวันหรอกบางวันก็หมดบางวันก็ไม่หมด
แล้ววันไหนขายไม่ได้กำไรนี่ทำไงครับ
ต้องทำใจอ่ะ
มันก็ไม่ได้กำไรทุกวันอยู่แล้วเนาะ แล้วอย่างของถ้าเหลือแล้วครับวันนี้ขายไม่หมดทำไงอ่ะ
ไม่หมดไส้ก็ยังพอไว้ได้บ้างแต่แป้งก็ต้องทิ้งไป
แป้งทำวันต่อวันต้องทิ้งไปเลย ที่คุณป้าบอกว่าเป็นลมเงี้ยขายของไม่ได้นะวันนั้นคือขาดทุนไปเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้อะไรเลยแล้วคุณป้ามีรายจ่ายอะไรบ้างครับ
กินกันอะไรก็วันหนึ่ง100 กว่าแล้วค่าน้ำค่าไฟก็ส่วนใหญ่จะหมดไปกับค่าใช้จ่ายค่าแท็กซี่พาคุณยายไปโรงพยาบาลแล้วก็ค่ายาส่วนเกิน
รายได้ที่ได้มาเนี่ยมันพอไหมครับต่อเดือน
พออยู่ได้เราใช้แบบว่าอะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ใช้
สิ่งที่จำเป็นก็คือค่ารถค่ายา
อย่างเจาะเลือดตรวจฉี่ยายเนี่ยส่วนเกินก็มีแล้วเราก็ต้องจ่ายไป
ครับ ทุกวันนี้อะไรที่ทำให้คุณป้ายังสู้ต่อครับทั้งที่คุณป้าก็ไม่ได้สมบูรณ์เหมือนคนอื่นเขาอ่ะ
ใจไง ใจเราสู้เพื่อแม่ เราจะแพ้ไม่ได้ อาชีพปู่ย่าตายายเราก็มีเราก็ทำเป็นเราก็ทำสิ เราจะไปนั่งขอใครล่ะ
แล้วคุณป้าเนี่ยมาขายแบบนี้ทุกวันเลยไหมครับ
แบบนี้ทุกวันถ้าพาแม่ไปโรงพยาบาลก็หยุด
แสดงว่าอาชีพขายขนมเบื้องเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นสิ่งเดียวเลยที่ทำให้มีรายได้มาดูแลคุณป้าแล้วก็คุณยายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะป้าไม่มีอาชีพนี้ป้าก็ไม่มีเงินมาดูแลให้คุณยายไม่สู้เพื่อแม่แล้วจะสู้เพื่อใครเราก็ต้องสู้ให้แก อยู่กับเราต่อไปนานๆ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบ
คุณป้าครับขอโทษนะครับขอถามอย่างหนึ่งเวลามีลูกค้ามาซื้อเนี่ยเขาแบบสังเกตเห็นแล้วเขาถามไหมว่าคุณป้าเป็นอะไร
ถามไม่อยากเล่ามาก
ทำไมไม่อยากเล่ามากครับ
ป้าไม่ได้อยากขายความพิการป้าอยากขายขนม
เราอยากขายอาชีพของเรามากกว่าเนาะ เมื่อกี้ผมเห็นคุณป้าเนี่ยลองทำหมุนแป้งใส่ไส้อะไรพวกนี้ยากไหมครับ
ยากค่ะ
ผมอยากลองทำดูบ้างสอนผมทำได้ไหมครับ
อ๋อ
ขอสักหนึ่งชิ้น
ส่งข่าวมา หากัน ตรงนี้
ผมยังทำไม่ได้เลยนะตอนนี้เสียไป2แผ่นแล้วผมทำยังไงก็ไม่เป็นวงแบบที่คุณป้าทำ
ยากมาก มากยากมาก
คุณป้าทำให้ผมดูอีกทีได้ไหมผมอยากเห็น
เนี่ย
แล้วทำไมคุณป้าเขาทำเป็นวงได้วะ
ก็ป้าเรียนรู้มากว่าจะเป็นหมดแป้งไป60-70 หม้อ เธอจะมาทำเองขนมเบื้องให้เป็นแผ่นมันยาก ทาไข่แล้วใส่ไส้ง่ายใส่หน้ากุ้งใส่ผักแช่ขนมเบื้องง่ายกว่าเอาขึ้นเลย นี่แหละง่ายกว่า
อย่าคิดว่าง่ายนะครับอาชีพแต่ละอย่างเนี่ยไม่มีอะไรง่ายทั้งนั้นเราต้องผ่านการฝึกฝนกว่าจะมาเป็นอาชีพได้นะครับขนาดผมอะมือปกติทุกอย่างปกตินะผมยังทำไม่ค่อยได้เลยแต่คุณป้าเนี่ยมือไม่สมบูรณ์ด้วยแต่ก็ยังทำออกมาได้ แถมอร่อยด้วย น่านับถือจริงๆครับ
หากมีบางวัน มันไม่เป็นดังหวัง ผิดพลั้งไปเสียทุกอย่าง หากเธอท้อ มองไม่เห็นทาง ให้รู้ว่ายังมีฉัน
สิ่งที่ผมเห็นนะหนึ่งเลยถือว่าคุณป้านี่เป็นนักสู้ที่สู้ชีวิตมากๆถึงได้ทำได้จนถึงทุกวันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นคือเรื่องของความกตัญญูครับคุณป้าดูแลคุณแม่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์แถมตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ปกติเต็มร้อยเหมือนคนอื่นๆเขาอีกเป็นเพราะคุณป้ามีความตั้งใจและความกตัญญูถึงได้เลี้ยงตัวเองแล้วก็คุณแม่มาได้ถึงทุกวันนี้นะครับความกตัญญูนี้จะทำให้คุณป้าเจอเรื่องดีๆในอนาคตครับและสำหรับนักสู้ที่มีความกตัญญูแบบนี้นะครับทางรายการขอมอบเงินช่วยเหลือเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทครับ คุณป้าครับ 10,000 บาทคุณป้าตั้งใจจะเอาไปทำอะไรครับ
ค่ารถไปโรงพยาบาลไว้เป็นส่วนเกินค่าใช้จ่ายในการดูแลคุณแม่
และสำหรับใครนะครับที่อยากส่งกำลังใจมาให้ป้าอ้อยนะครับสามารถส่งมาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะครับส่งกำลังใจกันมาเยอะๆนะครับให้กับลูกที่กตัญญูแบบนี้แล้วก็นักสู้ที่สู้ชีวิตแบบป้าอ้อยนี้นะครับช่วยเหลือกันเยอะๆนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากมาอุดหนุนมาชิมฝีมือขนมเบื้องโบราณของป้าอ้อยสามารถมาได้ที่ลาดพร้าววังหินซอย1นะครับอยู่ข้างๆกับโรงเรียนฤทธิไกรนะครับก็คือตั้งอยู่ติดโรงเรียนเลยชิ้นละ15 บาทอย่าคิดว่าแพงนะครับลองมาชิมดูก่อนผมลองดูแล้วรับรองว่าไม่แพงครับและที่ขาดไม่ได้ที่ทำให้เราได้เจอกับนักสู้แบบนี้นะครับต้องขอบคุณ CP และ CP Retailing ครับและสำหรับใครที่มีเรื่องราวดีๆของคนทำมาหากินสู้ชีวิตแล้วอยากบอกต่อนะครับสามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 หรือเข้าไปเขียนเล่าเรื่องราวได้ที่ Facebook Page ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox และอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดดีๆไว้สักหนึ่งข้อนะครับชีวิตไม่ได้มีไว้ยอมแพ้ศรัทธาก็ไม่ได้เป็นแค่ความฝัน ขอเพียงสู้และมุ่งมั่นสักวันความฝันต้องเป็นจริงขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับวันนี้ผมกุลกิติคุณตันสุหัสป้าอ้อยและรายการขอเพียงแค่เขียนมาต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2:30 นทาง Nation TV ช่อง 22 สวัสดีครับ
ขอบคุณทางรายการ ที่เข้ามาช่วยเหลือป้า และคุณยาย ให้มีกำลังใจต่อสู้ เพื่อแม่ให้มีความสุขมากที่สุด วันธนานิ่มนวล
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
พี่เดือนเขียนมาหาทางรายการเนี่ยครับต้องการอะไรบ้างครับ
คนพิการของสมาคมผมเนี่ย
ครับ
ไม่มีงานทำกัน ก็เลยอยากจะได้อาชีพ
อ๋อเชื่อว่าวันนี้แหละน่าจะบรรลุเป้าหมายในการมอบอาชีพให้กับสมาชิกสมาคมสหภาพคนพิการดอนเมืองครับ
ก็ขอกราบขอบคุณ CP แล้วก็รายการขอเพียงก็เขียนมาด้วยที่กรุณามาช่วยเหลือพวกเราครับ
ขายหมูปิ้งวันนี้วันแรก
ครับผม
เฮ้ยทำเลดีเลยอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงหน้า
ศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์ครับ
อะไรนะครับ ไม้ละ10 บาทเท่านั้นงั้นเดี๋ยวผมเป็นลูกค้ารายแรกเลย
คุณท็อปครับ
สาธุนะฮะ
ขอบคุณมากครับ